ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ รินจะชวนมาทำบรูคกี้ บรูคกี้ก็คือบราวนี่กับคุกกี้รวมกันนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ของรินนะคะจะเป็นกึ่งเนื้อเค้กกึ่งเนื้อฉ่ำ แล้วก็มีซอฟต์คุกกี้อยู่ด้านบน ความหวานเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ พอชั้นล่างของเราจะใช้เป็นบราวนี่โกโก้ แล้วก็ด้านบนจะเป็นซอฟต์คุกกี้ที่ออกหวานนิดๆค่ะ ท็อปด้วยแมคคาเดเมียและช็อกโกแลต chunk ลงตัวสุดๆไปเลยจ้า ปะเริ่มทำกัน มาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือวัตถุดิบของบราวนี่และวัตถุดิบของคุกกี้ด้านบนค่ะ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบของบราวนี่กันก่อนเลยค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมของไข่ น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นวานิลาลงในอ่างผสมนะคะ ถัดมาจะเป็นน้ำมันพืช ผงโกโก้ แล้วก็ผงกาแฟบดละเอียดค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อมาร่อนแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู แล้วก็เกลือเข้าด้วยกันค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมวัตถุดิบของชูวี่คุกกี้กันนะคะ ใส่เนยจืดลงในหม้อเลยค่ะ จากนั้นผสมน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวเข้าด้วยกันค่ะ ต่อมาตวงไข่ไก่ ยี่สิบแปด กรัม ผสมกับผงวานิลาไว้เลยค่ะ ต่อมาให้เราร่อนแป้งอเนกประสงค์ แป้งขนมปัง แป้งข้าวโพด เบกกิ้งโซดา เกลือ เข้าด้วยกันเลยค่ะ ต่อมาให้เราเตรียมถั่วต่างๆที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต chunk หรือช็อกโกแลตชิพที่ไม่หวานมากค่ะ อย่าลืมเตรียมแผ่นฟอยล์สำหรับปิดหน้าตอนเข้าอบ และสำหรับวางรองแผ่โดคุกกี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์ อันนี้ลิงใช้ขนาด หกคูณหก นะคะ ปูรองด้วยกระดาษไขค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดกันค่ะ พอน้ำเดือดปุดๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ รอสักพักจนความร้อนคลายลงค่ะ นำส่วนผสมของไข่น้ำตาลแล้วก็วานิลามาอังบนน้ำร้อนได้เลย คนไปแบบนี้เลยนะคะ จนน้ำตาลละลายหมดค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ให้ยกออกมาได้เลยค่ะ ต่อมาให้เราเอาส่วนผสมของโกโก้มาอังต่อได้เลยค่ะ คนจนทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ แล้วยกออกได้เลยค่ะ เราจะรอจนส่วนผสมทั้งสองอย่างอุ่นค่อนไปทางเย็น แล้วจึงนำมาผสมกันค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาทำตัวชูวี่คุกกี้กันค่ะ ตั้งหม้อเนยที่ไฟกลางได้เลยนะคะ ปล่อยให้เนยละลายทั้งหมดค่ะ ระหว่างนี้เราจะคอยคนเป็นระยะระยะค่ะ ที่ลีแนะนำให้ใช้เนยจืดนะคะ เพราะว่าเนยเค็มเนี่ย เขาจะมีฟองเยอะเวลานำมาทำ brown butter ค่ะ ทำให้เราสังเกตตัว brown butter ได้ยากค่ะ แต่วันนี้เนยจืดลีนหมดนะคะ ลีเลยต้องใช้เนยเค็มแทนค่ะ เนี่ยเห็นฟองเขาไหม เยอะมากจริงๆ ก็ต้องคอยเช็คนะคะ เขาจะใช้เวลา หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ จริงๆเนี่ยแค่ละลายเนยก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าการทำ brown butter เนี่ยจะทำให้คุกกี้ของเรามีความหอมมากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แบบนี้คือได้แล้วนะคะ สีจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ กลับมาที่ส่วนผสมของบราวนี่กันต่อเลยค่ะ เราจะเทส่วนผสมของโกโก้ลงในไข่นะคะ ค่อยๆทยอยเทลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนเรื่อยๆเลยค่ะ เทจนหมดแล้วคนให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเทแป้งใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็รีบคนส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งแล้วหยุดคนค่ะ จะได้เนื้อบราวนี่ลักษณะแบบนี้นะคะ นำมาเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ถ้าใส่ถาด หกคูณหก แบบลีนะคะ จะได้ batter ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ กรัมค่ะ หรือใครจะแบ่งเป็นสองถาดก็ได้นะคะ ก็จะได้เนื้อบราวนี่ที่บางกว่านี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาผสมคุกกี้กันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปใน brown butter นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่และกลิ่นวานิลาตามลงไปได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเทลงในส่วนผสมของแป้งที่เราร่อนไว้ได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งแล้วหยุดคนเลยค่ะ ตัดฟอยล์ให้มีขนาดเท่ากับถาดรองอบค่ะ แล้วเทโดคุกกี้ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็จะเกลี่ยให้เสมอกันค่ะ นำไปเข้าช่องฟรีซพร้อมบราวนี่เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้ให้วอร์มเตาอบ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อแช่ฟรีซครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ให้นำออกมาทั้งสองอย่างเลยค่ะ จากนั้นให้เราแกะโดคุกกี้นะคะ ออกมาวางบนหน้าบราวนี่ได้เลยค่ะ ถ้าโดคุกกี้เกินขอบนะคะ ตัดออกได้ค่ะ แล้วก็จัดทรงให้ขอบๆเนี่ยเสมอกันนะคะ นำมาแต่งหน้าตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แต่งตามใจชอบเลย เราชอบกินอะไรก็ใส่ลงไป แต่ว่าลืมเลย เรามีโลตัสบิสคอปด้วยนะคะ เราเลยเว้นที่ไว้ให้น้องเขาที่นึงค่ะ ไปค่ะ เตรียมนำเข้าอบกัน อบรอบแรกเราจะคลุมฟอยล์ไว้กันหน้าคุกกี้ไหม้นะคะ อบรอบแรกเราจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา พัดลมเบอร์หกนะคะ ของลินจะเป็นเตา convection ค่ะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าธรรมดาก็ปิดพัดลมอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบห้า นาทีเท่ากันค่ะ ใช้ฟอยล์คลุมแบบนี้เลยนะคะ เมื่อครบเวลาเอาฟอยล์ออกแล้วอบต่อที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ เสร็จแล้วนำออกมาพักไว้จนคลายร้อนค่ะ นำเข้าช่องฟรีซเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ให้นำออกมาเอาออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ การแช่ฟรีซให้เซ็ตตัวก่อนตัดแล้วนำออกมาจะทำให้ตัดสวยขึ้นนะคะ เพราะเขาจะเซ็ตตัวดีค่ะ ค่อยๆลอกกระดาษไขออกได้เลย ตัดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวบราวนี่ของเรานะคะ จะเป็นสูตรบราวนี่โกโก้ที่เข้มข้นและหวานน้อยค่ะ ส่วนตัวคุกกี้นะคะ จะเป็นชูวี่คุกกี้ที่มีความนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ หวานหอมลงตัวสุดๆ แล้วตัดด้วยท็อปปิ้งด้านบนอีกนะคะ คือแบบฟินไม่ไหว ลองทำกันดูนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เนื้อเค้กที่แบบแห้งกว่านี้ เพิ่มเวลาอบได้เลยนะคะ อันนี้ของลิงคือจะมีแบบทุกเนื้อสัมผัสเลยจริงๆ มีความนุ่ม มีความฉ่ำ แล้วก็มีความหนึบหนับ แล้วก็มีความกรอบนะคะ ลองมาทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ